วันวันนี้เป็นไงครับคุณแม่มีมีข่าวอะไรล่าสุดไหมครับเราเราได้เบาะแสอะไรเพิ่มไหมฮะคุณแม่ครับ
ค่ะ ยังค่ะ
แต่แต่แต่เจ้าหน้าที่ก็คือเดินหน้าปูพรมค้นหาพื้นที่ทุกจุดเลยใช่ไหมตอนนี้
ค่ะ ค่ะก็ยังเต็มที่เหมือนเดิมค่ะเหมือนทุกวันเลยค่ะ
เขาเน้นเขาเน้นตรงจุดไหนบ้างครับในขณะนี้ครับคุณแม่ครับ
ตอนวันนี้คือเน้นตรงป่าใกล้ๆบ้านนี่ค่ะ
อ๋อ คือ น้องอายุสามขวบเนี่ยถามนิดนึงนะคุณแม่คือตอนที่น้องหายไปครั้งสุดท้ายเนี่ยเรามีใครเห็นน้องอยู่ที่ไหนยังไงครับ
น้องก็อยู่กับพี่คนโตของเขาค่ะ
ครับ
คือ คนพี่จะตอนที่แม่ออกไป คือเขาดูการ์ตูนอยู่ทั้งสองคนค่ะ อยู่บนแคร่หน้าบ้านของเราของเราเอง แล้วพอแม่ออกไปแล้วคนพี่บอกว่า พาน้องไปซื้อน้ำแข็งใสแล้วก็กลับมาบ้าน พอน้องกินเสร็จน้องก็บอกว่าขอไปเล่นบ้านน้านะ
อืม
ที่เป็นต้นมะม่วงค่ะเป็นต้นมะม่วงใต้ต้นมะม่วง
ครับ
ครับ แล้วแล้วก็หายไปเลยเหรอฮะ
แล้ว ไม่รู้พี่นะเผลอหลับตอนไหนคือตื่นมาตอนตอนเก้าโมงค่ะ
อืม
แล้วก็มองหาน้องแล้วไม่เจอก็รีบหา
อืม
อันนี้คือตั้งตั้งตอนเช้าเลยที่หายไปตอนเช้าเหรอฮะแม่
ค่ะเก้าโมงวันที่สิบเอ็ดเลยค่ะ
ตอนเช้าเลยนะไปเล่นบ้านคุณน้าเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะบ้านนะซึ่งหลังคาก็เกือบติดกันนะคะ ราวๆสิบเมตรค่ะ
แล้วบ้านน้ำไม่มีใครอยู่ละ
ไม่มีใครอยู่ค่ะตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นก็แสดงว่ามีเด็กน้อยอยู่สองคนถูกไหมฮะมีมีพี่อายุสิบสิบสามนะฮะ
ค่ะ
สิบสาม
สิบสามค่ะ
กับชมพู่สามขวบอยู่สองคน แล้วพี่ยังไงเผลอหลับ
ค่ะ พี่เผลอหลับไปค่ะ
อืม
แต่น้องปกติแล้วเนี่ยชมพู่เขาไปไปไหนมาไหนคนเดียวไหมแม่เขาชอบไปเล่นนอกบ้านไหม
ไม่ค่ะก็จะเล่นตรงบ้านน้าแล้วก็จะขึ้นซอยมานิดหน่อยแต่ก็ไม่ไกลสายตาค่ะ
อ๋อน้องน้องไม่เคยวิ่งแบบวิ่งไปไหนไกลๆมาก่อน
ไม่ค่ะไม่เคยเลยค่ะ ไปไหนก็จะบอกตลอด
เออล่าล่าสุดน้องชมพู่ใส่เสื้อผ้ายังไงบ้างครับ
ใส่เสื้อกล้ามสีขาวลายการ์ตูนเล็กๆค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็กางเกงตอนแรกแม่ให้สัมภาษณ์บอกว่าเป็นกางเกงสีม่วง แต่แม่เห็นกางเกงนั่นแล้วค่ะน่าจะเป็นกางเกงตัวสีน้ำเงิน
อืม
กางเกงน้ำเงินนะ
ที่น้องใส่ ค่ะ
อ่า
เป็นกางเกงกีฬาเหมือนกันค่ะเหนือเข่า
อ่าคือจากการที่เจ้าหน้าที่ปูพรมค้นหาเนี่ยเท่าที่คุณแม่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาประเมินเบื้องต้นไว้ยังไงฮะว่าน้องน่าจะไปอยู่บริเวณไหนยังไงในขณะนี้ครับ
ตอนแรกก็คือเหมือนจะ เหมือนจะคิดว่าเหมือนแม่นะคะว่าน้องเข้าป่า
อ่า
อืม
แม่ก็คิดว่าน้องเข้าป่าเพราะว่ารองเท้าน้องก็หายไปด้วยค่ะ
ครับ
รองเท้าหายเหรอฮะ
ค่ะ แม่คิดว่าน้องอาจจะเดินตามหมาไปแล้วก็กลับออกมาไม่ได้ค่ะ
อ่า มีมีหมาด้วยนะเลี้ยงหมาไว้ด้วยนะ แล้วแล้วหมาก็หายไปปะ
ค่ะมีหมาเลี้ยงหมาด้วยค่ะ ตอนแม่มาสิบโมงนี่คือหมาอยู่ที่บ้านค่ะ
อ๋อ
อืม
คิดว่าเดินตามหมาไป แล้วก็หลงแล้วก็หมากลับมาแต่
ค่ะ แล้วแล้วหมามาก่อนแล้วน้องกลับมาไม่ได้แม่คิดแบบนี้ค่ะ
อ่า
ครับ
แล้วตอนนี้ยังคิดว่าน้องเข้าไปในป่าอยู่ไหมแม่
ตอนนี้หลังจากที่ค้นหามาสามวันสี่วันแม่ก็เริ่มเริ่มอยากจะคิดแบบอื่นบ้าง
อืมอืม
อืม
ไม่รู้คือมีเป็นไปได้ไหมใครพาน้องไปไปไหน
เพราะว่า แม่ก็คิดอยู่ค่ะแต่มันคิดไม่ออกเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้คิดเลยค่ะ
มีมีใครที่เห็นคนแปลกหน้าก่อนที่น้องจะหายไปมาวนเวียนหรือว่ามาเดินไปเดินมาแถวบ้านไหมฮะมีใครเห็นไหมฮะ
ไม่ค่ะเพราะว่าซอยเราไม่ค่อยมีรถเลยค่ะไม่ไม่ค่อยมีคนแปลกหน้ามา
บ้านบ้านแม่อยู่ห่างจากถนนไกลไหมครับ
ประมาณเกือบร้อยเมตรอยู่ค่ะถนนใหญ่
ปกติน้องเขาเดินไปถึงถนนไหม
ไม่ถึงค่ะแต่ว่ามีบ้านยายอยู่หน้าถนนอยู่ค่ะ
อ่า
แต่ว่าถ้ายายไปไล่แล้วแกจะไม่ไปค่ะ
อ๋อยาย
ถ้าไปก็ต้องไปกับพี่
ไม่เคยไปเดินดุยๆไปบ้านยายไม่เคย
ไม่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นทางทางไปถนนเนี่ยไม่ไม่น่าไปนะ
ไม่น่าไปค่ะถ้าแกไปแกจะบอกพี่ตลอดว่าขอไปนั่นไปนี่
อ่า คือถ้าดูสภาพบริเวณรอบๆที่ที่น้องหายไปเนี่ยมันเป็นลักษณะยังไงฮะคุณแม่เป็นป่าทึบ มันยากในการค้นหาขนาดไหนฮะ
Every time someone tells you they vacation at the same
ถ้าสำหรับแม่แม่อยู่ป่าคือแบบนี้แม่ไม่เลือกทึบค่ะ
ครับ
ก็ ค่อนข้างโล่งอยู่ค่ะ รกอยู่แต่มันก็ยังมองเห็นอยู่ค่ะ ไม่ถึงกับว่า มองไม่ถนัด
ตอนนี้หาน้องเนี่ยกินรัศมีไปถึงขนาดสักสักเท่าไหร่แล้วคุณแม่ที่ที่สามสี่วันเนี่ย
แม่ว่าน่าจะสามกิโลได้ค่ะ
รอบบ้านเนี่ยสามโล เป็นลักษณะเป็นเหมือนเป็นเป็นป่าโล่งๆใช่ไหม
ค่ะ ค่ะช่วงแรกๆที่อยู่ใกล้ๆบ้านก็จะเป็นป่าโล่งๆเป็นสวนยาง เหมือนเหมือนเป็นสวนเก่าที่แบบว่าปล่อยให้รกอะค่ะ
มีมีแหล่งน้ำอะไรอยู่แถวใกล้ๆตรงนั้นด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่า ฝนไม่ตกแล้วมีอยู่ร่องน้ำที่ว่าเป็นทางน้ำไหลมาจากภูเขาแต่ว่ามัน ถ้าฝนไม่ตกก็คือไม่มีน้ำไหลค่ะ
แล้วเป็นป่าลักษณะคือเป็นป่าแล้งไม่ได้ไม่ได้มีสัตว์ป่าอะไรใช่ไหมฮะ
ไม่มีค่ะไม่มีสัตว์ร้ายไม่มีงูเหลือมอะไรถึงที่คิดหรอกค่ะ
ปกติน้องเนี่ยถ้าจะเข้าไป เคยเข้าไปไหมเคยเข้าไปในป่าเองไหมคุณแม่ ไม่เคยเลย
ไม่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ไปไกลไปไกลสุดเนี่ยที่เคยเห็นเนี่ยชมพู่เดินไปเนี่ย สักเท่าไหร่ เข้าป่าหรือหรือออกจากบ้านออกจากตัวบ้านเป็นคนเดียวเนี่ยคุณแม่
เข้าป่าหรือว่า ออกจากบ้านคือไกลสุดคือบ้านยายค่ะ
ก็ประมาณเกือบร้อยเมตรถูกไหมฮะ
ค่ะ
อืม
เออก็น่าแปลกนะฮะ
เห็นเห็นล่าสุดเนี่ยคุณแม่ถึงขั้นว่าตอนนี้ก็ไปพึ่งทางทาง ทางไสยศาสตร์เพิ่มด้วยใช่ไหมฮะ ยังไงฮะไป
ค่ะ มันน่าจะเป็นตอนแรกเลยไสยศาสตร์
มันทำไปทำอะไรบ้างครับ
มันก็เยอะแยะค่ะอะไรขอขมาฟ้าดินขอให้เปิดตา
อ่า
ขอให้พระแม่ธรณีเมตตาให้น้องกลับมา อะไรแบบนี้ค่ะ
ทำหมดแล้วด้วย อืม
ค่ะ
เหมือนกับแม่กำลังคิดว่ามันมีอะไรบังเราอยู่ถูกไหมฮะ
แม่ก็คิดค่ะเพราะว่า หมอดูที่ดูให้ ก็พูดแบบนี้
อ๋อเหรอฮะเขาเขาเขาว่ายังไงครับ
ตลอดค่ะ เกือบทุกคนค่ะ
เหรอฮะ
บอกว่าน้องยังอยู่ใกล้ๆแต่แม่มองไม่เห็นเพราะว่ามีอะไรบังไว้ค่ะ
อ๋อ
มันมีเหมือนกับเราไปทำอะไรยังไงไหมเขาที่เขาบอกว่าทำไมถึงบังมาบังลูกเราไว้แบบนี้ฮะแม่
ก็มีอยู่ค่ะมีมีทักบ้างแต่ว่า แม่ไม่ได้ทำอะไรแต่ก็ทำตามที่เขาบอกว่าถ้าให้ทำอะไรก็ทำ
ครับตอนนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างครับคุณแม่ ตอนนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างฮะ
คะ ที่ทำคือ เอ่อถ้าพิธีทางเราก็คือแบบ ให้เหล้า ให้เหล้าแล้วก็ ทำขันห้าทำขันแปด
ครับ
จุดธูปแล้วแต่แล้วแต่หมอจะบอกบางเจ้าก็ สิบเก้าดอกสิบหกดอกสามสิบดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอ่าแต่ว่าเอาล่ะโอเคเราก็ทำทุกทางแล้วนะคุณแม่ที่ที่ที่จะทำได้ส่วน
อืม
ค่ะ
ในทางเจ้าหน้าที่เองตอนนี้ก็ยังเดินหน้าค้นหาต่อเนื่องใช่ไหมฮะ เขาเขาค้นหากี่โมงถึงกี่โมงครับปกติตอนนี้ครับแต่ละวันนะ
ค่ะ ตอนนี้วันนี้คือฝนตกเจ้าหน้าที่ก็กลับไปบางส่วนแต่ก็ยังมีอยู่ค่ะยังเหลืออยู่ค่ะ
อ๋อฝนตกก็เป็นอุปสรรคด้วย
แต่แต่เราหา
อืม
ค่ะ
รอบแล้วเนี่ยสามโลแล้วเนี่ยนะฮะ ต้องเจอถูกไหมคือถ้าน้องอยู่ในป่าเดินหลงไปหลงมาเนี่ย
ค่ะ
ไม่น่าจะมาถึงสี่วัน
อืม
ค่ะเพราะว่าน้องยังเด็กมากถ้าเดินเองก็คง ไปไม่ได้ไกลเกินสองร้อยเมตร เพราะว่า น้องเป็นคนไม่ชอบเดิน
อ่า
ถ้ายี่สิบเมตรนี่คือเหนื่อยแล้วให้อุ้มแล้วค่ะ
อ่าเขาเคยเขาเคยหลงไหมออกไปจะออกไปนอกบ้านแล้วหลงอะไรเงี้ยฮะ
I'm on a journey to discover the human story of gold, how it shapes us.